ณต้นทางของระบบ ตราบใดที่คุณละทิ้งการปกป้องมนุษย์เหล่านี้ และเปลี่ยนพวกมันให้เป็นอาหารของคุณ คุณก็จะมีชีวิตรอดต่อไปนะครับ ฉันทำทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว และหมิงหยวนก็ดูสบายดีนะ เป็นเช่นนั้นเหรอ มนุษย์ธรรมดาที่ฉันเคยเห็นนั้น ดูซับซ้อน หวงแหน และเต็มไปด้วยความหวังอันไม่มีที่สิ้นสุด พวกเขาได้สำรวจความหมายของการดำรงอยู่ของพวกเขา และแม้ว่าจะมีความเป็นไปได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น พวกเขาก็กล้าที่จะลองแล้วก็เสียสละมันทุกอย่างด้วยซ้ำ ถ้าฉันใช้พวกเขาเป็นเหมือนกับแบตเตอรี่ มันจะเป็นความเสื่อมทรามในชีวิตของฉันเลยล่ะ ไม่ดี แบบนี้คงไม่ดีนะ มันยังไม่ใช่เวลานี้จริงๆหรอกนะ ความคาดหวังของระบบสูงเกินไป ซึ่งจะทำให้ฉันตกจากแท่นบูชา คิดว่าใช่หรือเปล่าล่ะ คนไม่มีสมองก็ไม่สามารถเข้าใจความหมายของอารยธรรมมนุษย์ได้ หรือไม่จริงล่ะ ทำไมเราไม่ลองเปลี่ยนเป็นการเดิมพันดู นี่เจ้านาย ทำไมวันนี้มันน่าเบื่อจังเลย มาหาอะไรคุยกันเถอะ การลงโทษในครั้งนี้ จะคงอยู่ไปอีกนานแค่ไหนเหรอครับ ผมจะไม่วิ่งหนีอีกต่อไปแล้วจริงๆนะ ได้โปรดปล่อยผมไปเถอะครับ ในตอนนั้นฉันถูกจับกุมตัว ฉากนั้นมันวุ่นวายมากๆเลยล่ะ จากนั้นฉันก็ถูกผู้คุมรถไฟไล่ออกมา ใส่หัวไปเดี๋ยวนี้ แน่นอนว่านายต้องปฏิบัติตามกฎของรถไฟ และฉันไม่ได้ทำร้ายสัตว์เลี้ยงจริงๆแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าฉันกลับมาก็ไม่เป็นไรนี่ ตอนนี้พวกเราถูกจ้องมองอยู่ เป็นเป้าหมายหลักของความสนใจของพวกผู้คุมรถไฟ ถือว่าฉันขอนะ อย่าทำอะไรแบบนั้นอีกเลย เจ้าหน้าที่ควบคุมรถไฟให้ความสำคัญกับนายเป็นพิเศษไม่ใช่ฉันเนี่ย ฉันเป็นสัตว์เลี้ยงตัวน้อยๆที่ไร้เดียงสาแล้วก็น่าสงสารเองนะ จากที่นายไม่เคยทารุณกรรมสัตว์เลี้ยงมาก่อน แต่ว่าตอนนี้นายได้ทำลงไปแล้วรู้ตัวหรือเปล่าฮะ อ๋อ และฉันขอเตือนนายว่าฉันมีความอดทนน้อยมาก ช่วยซื่อสัตย์กับฉันทีเถอะ อืม โอเค นายคงจะไม่เห็นฉันเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วใช่ไหม ฉันรู้สึกหิวน้ำนะ ช่วยปล่อยฉันทีสิ นายน่ะมันเล่ห์เหลี่ยมสิบแปดมงกุฎมาก ต้องรอก่อน เดี๋ยวฉันจะให้อาหารกับนาย หน่อย ถ้านายไม่ให้น้ำกับฉันแล้วก็นะ ฉันจะรายงานกับผู้คุมรถไฟอีกรอบหนึ่งเลย อ๋อ ลุกขึ้นมา แล้วก็เอาน้ำไปซะ พอใจหรือยัง ฉันจะมัดนายเอาไว้แบบนี้ จนกว่าผู้ควบคุมจะออกมาจากรายการเฝ้าดู ดูไม่ฉลาดเอาซะเลยนะ ต้องมาจับฉันแล้วก็มาป้อนเครื่องดื่มแล้วก็อาหารกับฉันเนี่ย ถ้าเกิดอยากจะเข้าห้องน้ำจะให้ฉันปล่อยที่นี่เลยหรือไงฮะ นี่ ฉันอยากจะเข้าห้องน้ำนะ ช่วยแก้มัดฉันหน่อยสิ ได้ ฉันจะพานายไปห้องน้ำแล้วก็ช่วยนายถอดกางเกง ฮะ นั่นมันไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการนะ เฮ้ย ปล่อยฉันนะ ฉันจะไปเข้าห้องน้ำคนเดียวก็ได้ เฮ้ย ใครเล่าอยากจะไปให้นายถอดกางเกงของฉันออกนะ ทำไมตรรกะทางสมองของนายมันแตกต่างจากคนทั่วไปมากๆเลยล่ะเนี่ย เจอะเรื่องอะไร ก็แค่วิธีการแก้ปัญหาสำหรับการเข้าห้องน้ำไม่ใช่เหรอ หลังจากนั้นถ้ามีอะไรฉันก็จะมัดนายไว้แบบนี้ เอาไว้แบบนี้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะกิน ดื่ม นอน อาบน้ำ โอเค นายเริ่มฉี่ได้แล้ว ฉันก็แค่พูดหรือว่าหาเหตุผลที่จะไปเข้าห้องน้ำเพื่อที่จะให้เขาแก้มัดฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจจะมาฉี่เลยจริงๆนะ เริ่มฉี่มันออกมาได้แล้ว โถ่เอ้ย ไม่ต้องมาเร่งฉันได้ไหม ฉันกำลังจะเริ่มเดี๋ยวนี้แล้วนะ นายคงจะฉี่ไม่ออกสินะ ถ้างั้นฉันจะช่วยนายเอง นี่มันความรู้สึกอะไรเนี่ย ดูเหมือนว่าฉันจะค่อนข้างรู้สึกสบายใจใช่ไหม อะไรนะ ร่างกายมนุษย์มันมีมนต์ขลังอะไรขนาดนี้เลยเหรอ นี่มันคืออะไรกันนะ เป็นความลับของมนุษย์หรือไง หน่อยไอ้สารเลวเนี่ย นายบอกว่านายมีชีวิตอยู่เพียงแค่สิบสามปีเท่านั้น แต่นายรู้ทุกอย่างแล้วเหรอ นายได้เรียนรู้ทักษะหรือว่าความสามารถอะไรบ้างในช่วงสิบปีที่ผ่านมานี้ ที่ไม่มีความประสบความสำเร็จบ้างฮะ นายบอกว่านายต้องการใช้ไปเย่กวางฟื้นคืนชีพ แต่นายก็ทำไม่ได้อย่างชำนาญการมาก ใครจะรู้ว่านายต้องการทำอะไรกับเขา หลังจากที่เขาฟื้นคืนชีพแล้ว ปล่อยฉันแล้วก็ไปลองที่อื่นกันเถอะ ไม่เป็นไร เขาดูจริงจังมากขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าอย่างนั้น ฉันก็จะไม่ออกไปไหนตอนนี้ เออ รู้สึกเหมือนกำลังจะขึ้นสวรรค์เลย มันสุดยอดมาก มนุษย์ช่างน่าทึ่งมาก เมื่อนายอยู่คนเดียว นายก็สามารถมีความสุขได้กับการทานอาหารสินะ ฉันไม่คิดเลยว่าเราจะมีความสุขได้มากขนาดนี้ มนุษย์รู้วิธีที่จะสนุกไปกับมันจริงๆเหรอ มันให้ความรู้สึกเหมือนกับปฏิสัมพันธ์กับจิตวิญญาณ และร่างกายของเราก็รู้สึกชาไปหมด ถ้าฉันกลายเป็นมนุษย์จริงๆขึ้นมา ฉันจะมีความสุขแบบนี้ทุกวันหรือเปล่านะ ไม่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 ต้องได้แรงบันดาลใจสิ พูดถึงเรื่องนั้น ดูสิว่าฉันเองก็ใช้เวลามาตั้งนานแล้ว ในสำเนาที่แล้วนะ เฮ้ยทำไมมันใช้เวลาแค่ไม่ถึงสองวันก็ประหยัดได้เนี่ย อยู่ได้ไม่นานหรอก อยู่ได้ไม่สุขสักสองสามวัน ก็จะถูกลากกลับไปทำงานแล้วละมั้งเนี่ย รวมเวลาที่ใช้ สามสิบแปดจุดสี่แปด ชั่วโมง นี่ ตื่นได้แล้วนะ อย่านอนเอื่อยเฉยสิ เวลาก็คือเงินคือทองคือชีวิต และชีวิตก็คือแหล่งที่มาของความสุขนะ เอ๊ะ น่าแปลกใจจริงๆ ทำไมนายถึงยังมีแรงเยอะขนาดนี้กันนะ เออเออ อย่างกับว่านายเป็นตัวเอกในเกม อาร์ พี จี เป็นผู้สวมบทบาท สแตนโซโล่บางเกมใช่หรือเปล่า เลือดและมานาจะฟื้นคืนหลังจากที่นอนหลับใช่ไหม นี่เจ้านาย แม้ว่านายจะมีชีวิตอยู่แค่สิบสามปี แต่นายคงไม่สามารถเข้าใจความรู้สึกของมือใหม่อย่างฉันได้แบบสิ้นเชิงหรอกนะ นายยังเป็นเด็กแล้วก็มีอายุยืนยาวที่รอนายอยู่ข้างหน้า นายต้องเรียนรู้ความใจเย็น แล้วก็ทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะหาเงินทุน ใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายนะ ไปที่ส่วนกลางของรถไฟเพื่อรับออเดอร์กันเถอะ รีบไปที่นั่น แล้วก็รับคุณสมบัติเพื่อเข้าสู่เกาะต่อไป แล้วก็รับเวลาเพิ่ม การที่ฉันจะเติบโตได้นั้นขึ้นอยู่กับนายนะ เอาล่ะเอาล่ะไปกันเถอะไปกันเถอะ จะกังวลเรื่องอะไรเนี่ย ฉันไม่ได้ขาดเงินสักหน่อยนะ Mission Square เป็นที่ที่ผู้เล่นได้รับภารกิจ นี่เจ้านาย พื้นที่รับสมัครกำลังเปิดอยู่นะ ไปสมัครงานกันเถอะ รอเดี๋ยวก่อนสิ เออฮะ อะไร เกิดอะไรขึ้นเหรอ นายไปสองสามที่กับฉันก่อนนะ พื้นที่อาหาร พื้นที่แต่งตัว รับ skin ใหม่ พื้นที่ทรัพยากรและอุปกรณ์ประกอบฉาก เออเฮ้ย ฉันยกทุกอย่างให้กับนายเลยนะ นี่นายกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ทำไมนายถึงได้เริ่มช้อปปิ้งอะไรแบบนี้เล่า เพิ่มฟังก์ชันและก็อุปกรณ์ประกอบฉากต่างๆ ในกรณีที่นายไม่มี เมื่อต้องการใช้ในภารกิจต่อไปแล้วนะ นายต้องการยาเติมเลือดแล้วก็ยาเติมเวทมนต์ระดับกลางไหม ตัวของฉันเองก็มีกลยุทธ์อยู่ในมืออยู่แล้วล่ะนะ นายจะมาบอกฉันแบบนั้นไม่ได้หรอก จะทำยังไง ถ้าเกิดว่าฉันต้องการมัน นายเป็นแค่สัตว์เลี้ยงตัวน้อยเลเวลสิบเองนะ อ๋อ ฉันอัปเกรดแล้วเหรอเนี่ย เปิดแผงควบคุมดูก่อน ความชื่นชอบต่อมิงหยวน เปลี่ยนไปหรือเปล่านะ เอ๊ะ ทำไมระดับความชอบถึงได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ มันเพิ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ครั้งสุดท้ายเหรอ ไม่มีทางหรอกนะ นี่ ทำไมนายถึงชอบรบกวนคนอื่น เหมือนกับเด็กๆอยู่ด้วยเลยล่ะ เจ้านาย นี่เราต้องมาเจอกันอีกแล้วเหรอ เจอกับพ่อของเจ้านายของฉันเนี่ย สวัสดี เจอกันอีกแล้วนะ เสี่ยวหลิวอยู่ เฮ้ย พ่อของนายตายแล้วมั้งนั่นน่ะ นี่สบายใจขึ้นแล้วใช่ไหม เอ๊ะแป๊บเดียวก็โผล่มาจากที่อื่นแล้วเหรอ สถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างเนี่ย เห็นไหมนี่คือความสามารถของเขา เขาสามารถผ่าวิญญาณและพลังของเขาออกเป็นชิ้นๆได้นะไม่ถ้วน ตราบใดที่เขาเต็มใจ แต่ละชิ้นก็สามารถเป็นเขาได้ และแต่ละชิ้นก็ไม่สามารถเป็นเขาได้ ไม่แปลกใจเลยที่นายจะโจมตีเขาแบบไม่ลังเล นายไม่สามารถทำร้ายอีกฝ่ายได้เลยนี่นะ นี่ พวกเรามาสงบศึกกันสักชั่วโมงได้ไหม ฉันมาที่นี่ก็เพื่อที่จะส่งอุปกรณ์ที่จำเป็นให้กับหลายยู่นะ เอ่อ ให้ผมเหรอ ให้เขาทำไม ไม่มีอะไรจำเป็นที่คุณจะต้องให้เขาหรอก มันไม่มีพิษภัยอะไรหรือว่าทำร้ายนายหรอกนะ แน่นอนว่ามันเป็นสิ่งของที่ดีมาก ว้าว ขอบคุณนะครับคุณลุง นี่จะปฏิเสธเขาทำไมเล่า ฉันมันยากจนนะ ไม่มีอะไรเลย ฉันไม่มีไพ่หลายใบเหมือนกับนาย แล้วก็หลายชีวิตนะ ที่บอกว่ายากจนหมายความว่ายังไง ฉันเพิ่งให้สิ่งของมากมายแก่นายนะเมื่อกี้นี้นะ โอเค ไม่ต้องพูดเลยนะ ใครจะไม่ชอบเขากันล่ะ เขามีอุปกรณ์ประกอบฉากตั้งมากมายขนาดนี้ นี่ละ ฉลาดมากๆเลยหลายยู่ เป็นไปไม่ได้หรอกนะ ทำไมฉันไม่เคยมีพ่อที่มาสอนให้ฉันเป็นคนดีมาสิบปีล่ะ อ้าว โกรธแล้วงั้นเหรอ เพราะที่ผมพูดมันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม คุณลุง พวกผมไปรับภารกิจก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะติดต่อคุณกลับมาทีหลัง ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนะครับ ไปเร็วไปเร็ว จะอยู่นานไปมากกว่านี้เลยนะ นายยังคงถูกผู้ควบคุมรถไฟจ้องมองนายอยู่นะ และบัตรประจำตัวของนายก็ยังคงเป็นสีแดง ทำไมถึงทะเลาะกันทุกครั้งที่เจอกัน เขาเป็นพ่อแท้ๆของเขาไม่ใช่เหรอ เพราะพวกเขาไม่เคยถามความคิดเห็นของฉัน และไม่สนใจสิ่งที่ฉันคิด พวกเขาคิดเพียงแค่ต้องฟังข้อตกลงเสมอ ฉันบอกเขาเสมอว่ามันเพื่อประโยชน์ของเขาเอง แต่ฉันรู้สึกไม่ดีเลยฮะ บางครั้งฉันก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นเหมือนกับภาระ ไปยุ่งกับครอบครัวของพวกเขา เห็นได้ชัดเลยว่าเขามีชิ้นส่วนนับไม่ถ้วน แต่เขาไม่ยอมแยกพวกมันออกเพื่อตามหาฉัน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไม่สามารถอธิบายอะไรได้เลย พ่อแม่มักจะรอให้ลูกพูดขอบคุณเสมอ ฉันจะไม่พูดขอบคุณหรอกนะ